สวัสดีคะ่ะทุกคนสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคปวิดีโอเมืม่อวานเป็นวันทหารผ่านศึกนะคะสามีบอกว่าสามีทําความสะอาดบ้านแต่ไม่ใช่นะแกเอาเครื่องดูดฝุ่นออกมาตั้งไว้แล้วแกก็ไม่ได้ดูดฝุ่นแล้วแกมาบอกว่าแกมาทําความสะอาดบ้านแล้วแกก็ทํากับข้าวให้กินนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าแกทําอะไรให้เรากินแล้วแกก็บอกอีกว่า แกตัดกิ่งไมห้หลังบ้านเออแล้วเราก็เห็นอยู่ว่าแกถือกันไกลมาหลังบ้านนะแต่ว่านะอันนี้คือตัดเหรอคะทุกคนอันนี้คือตัดใช่ไหมนะแกไม่ได้ตัดนะคะแกก็เดินมาตัดโอ้ตัดข้างบนนู้น เออตรงกลางไม่ได้ตดัดนะเข้าใจพูดนะวันพิเศษฉันจะทำงานบ้านแล้วฉันจะทำกับข้าวให้เธอกินพน่าโอ้ยผัวข่อยคักปวทุกคนนะอัน,นันต้นสเดาเด้อค่ะมันเป็นของเขาเนาะ่อยประกาปไปเก็บข่อยย่านเข้าปรับเด้อค่ะพอปติย่นี่เป็นพอปติไพวทนะคะ โมเมนตของหลวงถ้าเป็นของหลวงเป็นตาเก็บเยอะแเป็นของ property นะคะว่าเป็นตาเก็บแล้วก็สิชาิเงื่อนคอยมีสดาวในบ้านตนหนึ่งอะนะเลาะกินเล่มกินยอดเอานะคะแค่ไหนก็กินบาหวานบาไวแล้วก็ตัวนู้นผักนะคะ l a d i s เอามากินแล้วเป็นบางส่วน คะพริกหยวกผักบุ้งจีนผักบุ้งจีนได้ปุ๋ยนะคะถ้าไม่ได้ปุ๋ยก็ต้นเท่านี้มันไม่ยอมโตทุกคนจะสองเดือนแล้วก็ไม่ยอมโตโหระพาก็ไม่ยอมโตเหมือนกันได้ปุ๋ยสี่วันยืดขึ้นมาเลยนะเดดตัวขึ้นมา เนี่ยผักที่ปลูกไว้ให้เบิ่งเด้อค่ะผักที่ปลูกไว้นะคะเดี๋ยวสิบผ้าไปเบิง่งสามีเพิ่นเฮ็ดกับข่าวให้กินเด้อค่ะว่มามีพระเอกเพิ่นเฮ็ดอย่างให้กิน Season it. You f you season it. Yes. Then you fry it, right? Then you grill it. Uh -huh. And once it's done, then you add the butter. So you got two ways of doing it. Some people, personally, I like to marinate it overnight. And then you get a chance to do all that, so just let it oh, marinate. Nice taste. Difference between marinating and doing like this? It tastes mm -hmm. a lot better once it's been soaking all you let it sit overnight. The sit and marinade sauce. Then if it's sat marinade sauce, I wouldn't have to do this. I could just throw and it up, in the grill. After gill you have to fry again? Mm-hmm. After gill you have to fry again or not fry? No, you can. If you want to, but you don't have to. And you add the barbecue sauce, you just do it here and put it in the barbecue sauce and you can throw it back on there and then bake it back the it fry back into it. Mm-hmm. First, like I gotta say that's why the difference of the marinade. If you did a marinade, if I did a marinade and let it, uh... What? Have to add more. Did the season, you put the uh, onion? Uh, season sauce, garlic pepper seasons, and onion powder. Mm hmm Okay.

So you have sort of พิเศษนะคะทุกคน so ทุกวันพิเศษนะแต่ในารทำกับข้าวให้กินนะคะถ้าไม่พิเศษเขาก็จะไม่ทำให้กินเนาะวันนี้เมนเทอรี mm ่เมนเตอรี่นะคะเมนเมนเอรี่นด One minute away, and a, half. Hand sit, no, hand I a and, you. Know, I yeah. the, the and you. have to turn? You yep. need to turn? Yep. What are you looking for? Why do you need not turn? Not turn uh, i to burn. How do you know? In You know how to cook. You let me cook every day. You know how to cook. Let me cook for you every day. If not special, they all cannot eat that. From your cook.